มันขึ้นอยู่กับท่าทีที่ชัดเจนและหนักแน่นของพรรคประชาชน ว่าจะอภิปรายไม่ไว้วางใจจริงหรือเปล่า คนที่แถลงเมื่อวานเนี่ยแม้เป็นแกนนำระดับต้นนะครับ แต่ไม่ใช่เบอร์หนึ่ง ถ้าเป็นเบอร์หนึ่งให้สัมภาษณ์อย่างเมื่อวานนะครับ นับวันได้เลยครับ ไม่เกิน7 วันยุบสภาแน่ แต่ว่าการที่อาการออกมาอย่างนี้เนี่ย ทั้งที่พรรคประชาชนเนี่ยพยายามแบกเสลี่ยงประคองรัฐบาลมาตลอดเวลานี่นะครับ แสดงถึงอาการเหลืออดแล้ว เพราะวันนี้เนี่ยอะไรที่เกิดขึ้นในบ้านเมืองเนี่ย คนก็ลงบัญชีเอาพรรคประชาชนทั้งนั้นแหละว่าคุณไปปั้นยักษ์ขึ้นมา หรือปล่อยยักษ์ออกจากตะเกียงเนี่ย เมื่อยักษ์ไปกินคนไปกินสแกมเมอร์เนี่ยไอ้คนปล่อยยักษ์คุณต้องรับผิดชอบด้วยดิจะไม่รับผิดชอบยังไง ถ้าเมื่อใดก็ตามที่มีการยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับ รัฐบาลก็จะยุบสภาไม่ได้ จะต้องรอจนการอภิปรายเสร็จสิ้น ซึ่งถ้ารอจนเสร็จสิ้นรัฐบาลก็ตกกระป๋อง รัฐบาลก็ยุบสภาไม่ได้ เขาก็ต้องเลือกนายกกันใหม่ใช่ไหมครับ ซึ่งในกรณีอย่างเนี้ยภูมิใจไทยเนี่ยเขาไม่ยอมให้เหตุการณ์ไปถึงขั้นนั้นหรอก เขาจะต้องชิงยุบสภาเสียก่อน